ฟิล์มเฟิร์น รับเป็นห่วง ใหม่ดาวิกา หลังจอดดราม่าจนปิดแอคเคาท์ลั่นขอไม่ให้ค่าคนไม่รักเรา หลังจากที่มีผู้ใช้บัญชี X รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ในเชิงวิจารณ์ดาราสเตรทที่พยายามขายจิ้นวายทั้งทั้งที่มีแฟนอยู่แล้วและจัดแฟนมีตขายบัตรเอง ต่อมาใหม่ดาวิกานักแสดงชื่อดังได้โค้ดโพสต์ดังกล่าวว่า อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเพิ่งเห็นค่ะเราเริ่มเข้าใจแล้วทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนนางเอกสาวต้องปิดแอคเคาท์ X ไปชั่วขณะก่อนที่นางเอกสาวจะ comeback เปิดใช้งานแอคเคาท์อีกครั้ง ล่าสุดฟิล์มธนภัทรและเฟิร์นนพจิราที่เคยร่วมแสดงในซีรีส์แม่หยัวกับใหม่ได้มาร่วมงานแถลงข่าว เอ็ม โอ ยู เปิดวิทยาลัยทัศนมาตรศาสตร์แอทท็อปเจริญ โดยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถด้านทัศนมาตรศาสตร์ณ ลิฟวิ่งฮอลล์ชั้นสามสยามพารากอนก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าว พร้อมกันนี้เฟิร์นที่เป็นคู่จิ้นกับใหม่ยังได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า พอทราบดราม่าที่เกิดขึ้นไหม เฟิร์น ทราบค่ะ แล้วก็คุยกันรอบนี้มันไม่ได้โดนหนูแบบตรงๆเนาะ เราก็มีการให้กำลังใจกันอย่างที่บอกว่าเรามีผู้จัดการคนเดียวกัน เราก็สนิทกันก็จะมีการพูดคุยให้กำลังใจ ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพี่ใหม่มีการปิดแอคเคาท์ไปแป๊บหนึ่ง ใหม่ว่ายังไงบ้าง เฟิร์น เอาเป็นว่าหนูว่าไม่มีใครรู้สึกดีหรอกค่ะ ถ้าเกิดโดนคนมาว่าเยอะๆ หนูก็คงพูดแทนพี่ใหม่ไม่ได้ทั้งหมด เพราะเขาเป็นคนเจอกับเรื่องนี้โดยตรง แต่ในฐานะที่เราเป็นน้องสาวเขาเราก็มีโอกาสได้พูดคุยและให้กำลังใจกันมากกว่า แล้วหนูมารู้ที่หลังก็เลยถามไปว่าโอเคไหม เป็นยังไงบ้าง ได้เห็นข้อความใน X ไหม เฟิร์น เห็นค่ะรู้สึกยังไงบ้าง หนูก็ขอพูดได้แค่ว่าหนูก็ไม่ทราบเจตนาของคนพิมพ์ว่าเขาจะต้องการอะไรยังไง หนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาต้องการอะไร แต่ก็สิ่งที่เขาคิดก็เป็นความคิดของเขาที่อาจจะอยากมาให้โดนใครสักคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะที่เขาจะใช้อินเทอร์เน็ตในการวิจารณ์เรื่องต่างๆ แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วจะเสพอะไรก็ขอให้มีสติกับการใช้โซเชียล มันก็เป็นเรื่องที่ต่อให้เรารณรงค์ต่อกี่รอบๆ อันนี้พูดกว้างๆกับสิ่งที่เห็นและรู้สึกกับเรื่องนี้ ต่อให้เรารณรงค์กันกี่รอบอย่าใช้ไซเบอร์บูลลี่อะไรแบบนี้เวลาเราพิมพ์อะไรเราต้องคิดถึงใจคนอื่น หนูก็รู้สึกว่าสุดท้ายมันก็กลับมาเป็นลูกเดิมที่หลายๆคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตทำร้ายคนอื่นเหมือนกัน ทางใหม่เครียดไหม เฟิร์น หนูไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นเพราะหนูมั่นใจว่าเขาเข้มแข็งคือไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกหรอกพี่ใหม่ก็คงรู้สึกเสียใจอยู่แล้วเขาก็ได้ใช้เวลาในการไปพักซึ่งหนูก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าพี่ใหม่เขาจะสามารถกลับมาได้ มองใหม่ว่าทำไมเขาถึงมีอคติกับคู่เรา เฟิร์น หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน มองภายนอกคนอาจจะคิดว่าเรา queerbaiting การลดทอนความหลากหลายทางเพศหรือเปล่า ซึ่งจริงๆคนที่มาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่เขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นพี่น้องกัน แล้วในขอบเขตของการที่เราสนิทกันมันก็อยู่ในขอบเขตที่มันพอดีนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหลอกแฟนๆอย่างงานแฟนมีตที่เราจัดขึ้นก็ตามเราก็จัดเพื่อให้แฟนคลับมา enjoy moment ดีๆ ด้วยกันแล้วใครที่ไปงานในวันนั้นทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มี moment ที่พยายามเป็นอย่างอื่นไปมากกว่าอย่างนั้น ฟิล์มเป็นห่วงไหม ฟิล์ม เป็นห่วงครับ พอรู้ข่าวมาผมก็รู้สึกว่าในสมัยนี้เราใช้โซเชียลมีเดียจนกลายเป็นศาลเตี้ยไปแล้ว ก็อยากให้นึกถึงใจเขาใจเราถ้าเป็นเราโดนเราจะรู้สึกยังไง แล้วคนที่ไม่โดนเองก็พูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่ามันจะรู้สึกยังไง เวลาที่เจอเรื่องอะไรแบบนี้มีวิธีการรับมือยังไง ฟิล์ม ส่วนตัวผมก็พยายามปล่อยผ่านแหละครับ คนที่เขาไม่ชอบต่อให้เราดีแค่ไหนเขาก็ด่าเราเหมือนเดิม ผมไม่ให้ค่ากับคนที่เขาไม่รัก ผมก็จะพูดอีกนิดนึงว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดมามันถูก และมันคือความผิดของเราเราจะรับฟังและแก้ไข แต่ถ้าในเรื่องอารมณ์ผมก็จะไม่ให้ค่ามัน เพราะต่อให้เราดีแค่ไหนเขาก็ด่าเราเหมือนเดิม เฟิร์น หากพระพุทธเจ้าโดนนินทาฉันใดเราเป็นมนุษย์เราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอาอย่างนี้อาชีพเรามันเป็นคนที่อยู่ข้างหน้ากล้อง หน้าสื่อเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอ มันก็จริงอย่างที่พี่ฟิล์มบอกเราก็มีความคิดคล้ายคิดคล้าย กันว่าคนที่เขาไม่ชอบเราต่อให้เราทำดีให้ตายยังไงเขาก็เฉยเฉยอยู่ดี แต่วันไหนที่เราพลาดเขาก็พร้อมที่จะเหยียบเราซ้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายๆ ครั้งที่เจออะไรที่มากระทบจิตใจ มันไม่ใช่ว่าเราแข็งแกร่งมากไม่รู้สึกอะไรเลย แต่เราเลือกที่พยายามจะเข้าใจมัน และแคร์คนที่เขารักเรามากกว่าแคร์แฟนคลับที่เขาคอยเป็นห่วงทนุถนอมเรา เราให้คุณค่ากับคนที่รักเรามากกว่าคนที่จะมาทำร้ายจิตใจเรา พอคนคิดลบแบบนี้เราจะกล้ามีโมเมนต์กับใหม่อยู่ไหม เฟิร์น กล้าค่ะ เพราะว่าโมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างหนูกับพี่ใหม่มันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบยัดเยียด หรือมาตั้งใจทำให้มันเกิดส่วนตัวหนูกับพี่ใหม่เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน แล้วการที่เรามีผู้จัดการคนเดียวกันมันทำให้เราทำงานใกล้กัน สนิทกันแชร์กันคุยกัน เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็นเฟิร์นกับพี่ใหม่อยู่บ่อยๆ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรมันมีคนที่ทั้งชอบเราและไม่ชอบเราอยู่ดี สิ่งที่เราแสดงออกไปมันต้องอยู่ในขอบเขตที่เรามองว่าไม่ไปทำร้ายใครมากกว่า และสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ทำร้ายใครก็อยู่ที่ว่าเขาอยากจะชอบ หรืออยากจะตามหรือไม่ตามมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว กลายเป็นว่าดารายุคนี้ใจต้องแข็งแรง เฟิร์น มันแปลกนะที่การที่เราเป็นคนโดนกระทำแต่กลายเป็นว่าเราต้องแข็งแรงเอง ทั้งที่จริงๆเราควรจะย้อนกลับไปเราอาจจะทำไม่ถูกใจอาจจะผิดพลาดบ้าง เพราะหนูเชื่อว่าหนูเป็นมนุษย์วันหนึ่งหนูก็อาจจะล้ม หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหม เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ทุกคนมันทำผิดพลาดกันได้ แต่ว่าการที่เราทำผิดพลาดเราเรียนรู้แล้วเราไปต่อหรือเปล่า การที่เขาไม่ให้อภัยเรามันไม่สำคัญเท่าเราให้อภัยตัวเองและเดินต่อหรือเปล่า เฟิร์นว่าอันนี้สำคัญสุดท้ายแล้วอินเทอร์เน็ตก็เป็นของใครของมัน มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณอยากใช้อินเทอร์เน็ตแบบไหนแบบสร้างสรรค์ที่ดีเพื่อให้สังคมดีขึ้น น่ารักขึ้นหรือคุณอยากจะใช้มันเพื่อทำร้ายใครสักคนเพียงเพราะความสนุก